เจ็บไปแล้วให้แล้วไปแล้วฉันรับได้แต่ไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ อยากถามเธอได้ไหม ยังรักเขาอยู่ไหม ตอบที
สวัสดีค่ะ ขนมจีนกุลมาศค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนนะคะกำลังอยู่ในกองถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของขนมจีนนะคะ ชื่อเพลงว่าแค่เอาคืนค่ะทุกคนก็ ชุดเป็นไงคะ ให้ทายว่าธีมอะไร ดูแบบ อลังการแต่ก็ดูมีความแซ่บอะไรอย่างนี้ เซตแรกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายลายซิงค์กันค่ะทุกคน ชุดลายซิงค์ค่ะ เรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อย เรียบร้อยมากค่ะแมวพุงแป๊บนึง วันนี้เราแบบ ที่สุดฟิสิกส์เคมีชีวะ คือขนมจีนไปเห็นอะภาพนิ่งขนาดแค่เขาลงคู่กันอะมันยังแบบ ตะมุตะมิมากเลยนะคะ น้องก้าวกับน้องเจนเย่นะคะ ทุกคนมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้กับเรานะคะ ตื่นเต้นมากเลยอยากจะรู้ว่าวันนี้นะคะ จะแบบมีอภินิหาร อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนคอยติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ นานสักเท่าไหร เธอก็ถูกเขาลืม เจ็บไปแล้วให้แล้วไปแล้วฉันรักได้แต่ไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ อยากถามเธอได้ไหม ยังรักเขาอยู่ไหม ตอบที
สวยมากเลยสีสวยมาก เวอร์วังมาก ยุคโรแมนติกมากเวอร์
สวัสดีค่ะ พี่แก้วนะคะ ฉัตรแก้วสุศิวะ เป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลงแค่เอาคืนของขนมจีนค่ะ ก็ตอนแรกที่ฟังเพลงแค่เอาคืนก็รู้สึกว่าโหเพลงนี้มัน เป็นหญิงแกร่งนะ เพลงของคนที่แบบเคยถูกแย่งของรักไป แต่ว่าก็ยังใจกว้างรอคอยการกลับมาของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าถ้าตีความให้มันไปทาง soft มันก็ soft ได้ค่ะ แต่ว่าพี่กลับรู้สึกว่า เออ ฉัน ฉันอยากเอาคืนอะเออ เธอไม่เอาแล้วเอามาฉันจะดูแลเองอะไรเงี้ยแปลว่าผู้หญิงคนนี้ต้องใจใจแกร่งใจเด็ดพอสมควรน่ะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งผ้าลงมาหมดหนูเพราะฉะนั้นน่ะหนูเล่นเหมือนเมื่อกี้แหละแต่หนูสามารถที่จะแหวกโผล่หน้ามาครึ่งนึงหนูหนูกระเทยได้เลย
หนูว่าหนูว่าเป็นไปอินเดียได้ เป็นลูกสาวลูกสาวก็เลยทุยนะคะรู้เลยกระเทยเลี้ยง
ควีน ไม่เหมาะกับสวยหวาน
ไม่เหมาะไม่ได้ มันไม่เป็นตัวเองค่ะ
ไม่รักเธอหรือแค่เหงา เธอจึงให้เขาเข้ามายังเธอ ไปจับมือจนเจ็บไปแล้วให้แล้วไปแล้วฉันรักได้ เมื่อไม่รักแล้วแค่อยากได้คืน และคงไม่โทษใคร
พอเราเลือกจะเล่าแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงเป็นเรื่องผู้หญิงแล้วอะค่ะ ก็อยากจะทำให้มันเข้ายุคเข้าสมัยเนาะ modern ยุคนี้ก็ sapphic แล้วก็รู้สึกว่า ดูจากไทม์ไลน์ที่ค่ายบอกว่าอยากปล่อยเพลงในช่วงนี้อะว้าว มันก็ล้อกับจังหวะของสมรสเท่าเทียม ที่เดี๋ยวจะมีการแบบเปิดให้เราแบบสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้แล้วในหมู่ชาว แอล จี บี ที คิว ก็เลยรู้สึกว่าเออเออเราอยากเล่าเรื่องนี้แล้วก็เล่าเรื่องแต่งงานดีกว่า เพื่อที่จะได้แบบรู้สึกว่าเออมันอยู่ในร่วมสมัยด้วยแล้วก็แล้วก็เท่ด้วย
สู้ๆนะคะ
นี่ค่ะเจนเย่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเก้าค่ะ วันนี้ก็เป็นแบบซีนแรกของ เอ็ม วี นะคะ ที่เราแบบ มาถ่ายด้วยกันในวันนี้ค่ะ โชคดีที่แบบอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ
ใช่วันนี้หนาวมาก
วันนี้หนาวมากแต่ว่าโอเคไม่ไม่ค่อยหนาวแล้ว
ตอนนี้ยังหนาวอยู่ไหมคะ
เริ่มไหม้แล้วค่ะ
ค่ะเริ่มมี
หน้าเริ่มไหม้
มีแสงมีแสง
<chuckles>
ก็ดีไม่นั้นแบบเจนหนาวนะ
ใช่นี่ซีนแรกเราแบบอยู่ใน garden แล้วก็ถักเปียใดๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพปุ๊บนี่เป็นเจ้าสาวมีมีกิมมิคค่ะ
เป็นไงบ้าง
โอเค ค่ะ อันนี้ก็แบบขมุกขมัวไปด้วยสโมกนะคะ ไปด้วยความแบบอยากได้ภาพแบบฝันๆนิดนึง ก็ดีค่ะ จอยๆค่ะ
ซีนเมื่อกี้จะต้องทำอะไรบ้างพี่ก้าวเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นซีนที่แบบนั่งเล่นกันแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เพื่อนจริงเปล่า
เพื่อนจริง
เพื่อนอะไรใส่ชุดขนาดนี้
เป็นนั่นสิคะชุดเวอร์วังมากๆ แล้วก็
เวอร์มากอยู่เจ้าสาวชาว
ใช่เหมือนแบบเล่นกันในสวนดอกไม้อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีแบบผ้าปลิวพรึบขึ้นมาแล้วกลายเป็นเวลนะคะเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเขาดูเป็นเจ้าสาวที่สวย
โอ้ยแล้วเธอเอาหน้าเข้าไปทำไม
นั่นสิ แบบเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไรแต่ก็แบบพอมันอยู่ใกล้มากก็เผลอใจไปคิดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือใน เอ็ม วี หรือว่า โอเคใน เอ็ม วี ก็ใน เอ็ม วี
เดี๋ยวรอไปดูซีนต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงกำลังรอเขาเซตอยู่
คือเป็นเป็นแก๊งเอ่อ shader สีชมพูได้เลยอะลูก
วันเกิดนะ
โอ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
รถคว่ำ
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
รถคว่ำแล้วเนี้ย
ต้องรีดหน้า มันถึงว่าเออ
จ้างได้นะคะ
หางานหางาน
จ้างคนแผน
ต้องแจ้งตำรวจหนูต้องแจ้งตำรวจแล้ว
พ่อแม่เขาคงไม่ยอม
พี่ก้าวแกเห็นอย่างนี้โอ้ปะ
โอ้ไม่ได้เลยอ่ะเจนถ้าเป็นแบบ
พาหนูไปหาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเสร็จแล้วก็ปรับลดลงนิดนึง
เป็นหนูชีวิตจริงต่อยกลับ สู้ ต่อย
อันนี้ปล่อยนะ อันนี้ไม่ต้องอั้นแล้วนะแคบแล้วนะ คือตัวเองก็แย่แล้วต้องการใครสักคนที่จะแบบ take ความเป็นหน้าเขาใช่ มันเหมือนแบบทั้งงานเนี่ยอาจจะไม่มีใครสังเกตเลยช่างแต่งหน้าแต่งหน้าอาจจะไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าแบบเธอเป็นไรอะไรเงี้ยแล้วมันมีคนหนึ่งที่แบบแค่แค่เป็นไรอะอะไรไม่รู้มันคือมันคือคนที่แบบ มีเธอคนเดียวที่ว่าข้างในฉันไม่ไหวแล้วฉันจะ
And action.
แกแบบนี้อะ เราไม่เป็นไร เราโอเค เราโอเคเลยอะ
หมดแรงละเมื่อกี้ถ่ายซีนแบบว่า พี่ก้าวมาหาแล้วแบบเปิดเปิดเวลแล้วเห็น <gasps> โดนกระทำ
แล้วเป็นไง ซิกซิกเลยเหรอ
ซิกซิกตอนแรกร้องแบบร้องออกไม่สุดอะไรเงี้ยแต่พอพี่แก้วบีบใหม่ว่าแบบเออให้นึกถึง แบบสมชายอะไรเงี้ยแบบเคยเล่นกับพี่แก้วอีกเรื่องหนึ่งก็ feel แบบว่า แบบพี่แก้วเหมือนเป็นคนที่แบบคนดีคนหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเราแบบไม่มีไงไม่มีคนดีๆแล้วคนเนี้ยเป็นคนดีในชีวิตอะแล้วมันยิ่งแบบ
อุ้ยแรงมาก
<gasps> มันเศร้าอะ
มันอินหนอ
มันอินแบบว่าเขาเป็นคนเดียวที่แบบเป็นห่วงเราอะในวันที่แบบแย่ๆอะมันก็แบบ
คือเมื่อกี้ปล่อยโฮเวอร์เมาพี่ก้าวให้ฟังหน่อย
โอ้ยก็อยู่แล้วปะตัวแม่อะไอ้กับตัวแม่ก็รับส่องกันแบบโสดแบบสาบ ก็เล่นง่ายเลย
เดี๋ยวซีนต่อไปเราจะทำอะไรคะรู้หรือยัง
อ๋อจริงต่อไปน่าจะวิ่งวิ่งหนีงานแต่งแน่หนีเลยไม่แต่งแล้ว
โอ้ยเจ้าสาวหนีเวอร์ ใครพาหนีเนี่ย
พี่ก้าวพาหนีบอกว่าสงสารอย่าไปทนหนีเลยลูก
แล้วเราก็ยอมหนีแบบเขาเหรอ
อยู่แล้วปะ
อุ้ย
ไปอยู่แล้วปะเจอขนาดนี้
จบ
ช่วยปะ เขาว่าฉันมาเอาของฉันไปแล้วให้แล้วไปแล้วฉันรับได้แต่ไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ อยากถามเธอได้ไหม
โยมยังพี่ก้าวยังไม่โยมหรอ
ไม่ยอมไม่ยอม น้องอาจจะโยมเพราะว่าร้องไห้
เราไปเราไปฉุดกระชากลากเขามาได้ยังไงเนี่ย
โกรธ
โกรธที่อะไรคะ
เสียใจ เอ้ย spoil ดิอย่างเงี้ย
ไม่มันจะออนทีหลังไงอ่ะเราได้เรา
อะไร โกรธสิคะเขาทำเพื่อนเราขนาดนี้
เพื่อนเหรอ
เขาทำเพื่อนสุดที่รักของเราขนาดนี้
แล้วคือเราไปกระชากเข้ามาได้เลย
ทนไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้เราวิ่งไปกี่เทค
โอ้ไม่ได้นับเลยอ่ะ
เยอะอยู่ปะ
ไม่ได้เออเยอะอยู่นะ
เขาว่าฉันมาเอาของฉันคืน เมื่อ รักแล้วแค่อยากได้คืนเจ็บไปแล้วให้แล้วไปแล้วฉันรักได้แต่ไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ
เป็นไงบ้างพี่หนุ่มเมื่อกี้ถ่ายซีนแล้วเล่าให้ฟังหน่อย
เมื่อกี้ถ่ายซีนงานแต่งงานนะคะ ซึ่งหญิงก้าวมาฉกตัวเจ้าสาวคืนนะคะ
ตำแหน่งเราคือ
ตำแหน่งคือนักร้องงานแต่งงาน
ไอท่อนที่แบบมันจึกว่าอุ๊ยนี่แหละ กลับมาครั้งนี้ของ
แต่ไม่ใช่ฉันไม่มีหัวใจ เอออยากถามเธอได้ไหม ยังรักเขาอยู่ไหม ตอบที จริงๆชอบทั้งเพลงแหละ
โคตรขนมจีน
แต่ถ้าท่อนเนี้ยรู้สึกว่ามันขยี้ใจอ่ะแบบ
มันแบบขนมจีน original เนาะ
จริงขยี้มากเลยอย่างเงี้ยเออ
และอันนี้คือซีนแรกเลยที่เจอกับพี่ก้าวพี่เจ
ใช่ ซีนแรกและซีนสุดท้ายที่เข้ากับเขาเพราะว่าที่เหลือก็จะเป็นเรื่องราว storyline ของเขาค่ะ ใช่ เราก็เป็นคนถ่ายทอดผ่านเสียงเพลง ฝากการช่วยติดตามนะคะเก้าเจนนะคะ คือแบบฟิสิกส์เคมีชีวะ ทุกคนมันจะเหยินมาก มันจะแบบ โอเค
ต่อ
ฝากมิวสิกวิดีโอเพลงแค่เอาคืนของขนมจีนด้วยนะคะ ก็ได้มาร่วมงานกับ XOXO ก็รู้สึกเป็นเกียรติและสนุกมากๆ ทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำกันมากๆค่ะ
เป็นแย่มา
น่ารักที่สุด
เอาเลย
อยู่ตั้งแต่วันงานแต่งยันลูกโต
เออ ยันลูกโต มาถึงลูกชายดิฉันค่ะ ถ้าไม่สวยจริง ถ้าถ้าเกิด
เอ้ย
ถ้าเกิดยังไงนะ เขาจะแบบไม่คุยด้วยเลยเขาสวยมากเขินมาก
เอ้ยเขาเขินจริงเขาเขินมาก
ดีใจที่ได้มาใช่เป็นเกีย
เป็นเกียรติมาก
โอ้ยยินดีค่ะ
รติมากขอบคุณนะคะ
ทุกคนเราเขินนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทั้งก้าวแล้วก็เจนด้วยนะ ที่แบบมาเล่น เอ็ม วี พี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยดีใจมาก
ๆขอบคุณมากนะ ดีใจที่แม่ออกเพลง
เย
น่ารักอ่ะ
้
<laughs> นี่ก็คือเป็นแบบแขกรับเชิญนะคะอ่า cover ดิฉัน
ใช่เขาว่าด้วยกันมาหนึ่ง
เออ มาร้องเพลงด้วย
จริงเหรอ
คนต่อไปหรือ
หนึ่ง
พี่ก้าวต้องมา
เปล่า
ไม่ไม่
เอ้
แล้วเปล่า
เอาไม่เอาไม่เอา
ยไม่
ลอง
เขิน
ยอม
เปิดใจดู
เขินไม่เอาเขิน
ลองเปิดใจดู
ชอบไม่ชอบเขิน
เราเปิดใจ
สนุกไหมคะวันนี้
วันนี้สนุกมากครบครบเครื่องแบบรักกันแล้วก็ตบตีแย่งแบบเดินหนีอะไรต่างๆสนุก
เอ อ
ไหนไหนก้าวเจนชอบซีนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
มาก หุย
ซีนที่ตัวเองชอบคนคนละหนึ่งซีน
หนูชอบซีนที่หนูโดนทำร้ายมาแล้วแบบการจะแต่งงานพี่ก้าวเดินเข้ามาแล้วแบบเปิดมาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กอดกันอ่ะชอบซีนนั้น
ชอบซีนนั้นเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราแบบส่งกันดี
อืม
<laughs> อวยกันเอง
อยากอยากดูแล้วอะ
มันทัดใจอ่ะทุกคนแล้วดูแบบ ได้มาเห็นเคมีของจริงแล้วแบบฉันกรี๊ดอะทุกคนแบบอ้าจิกหมอน
อ่า
จิกหมอนหย่อนเลย
หยุดเลย
หย่อนเลยหย่อนเลย ขอฝากเพลงนะคะ แค่เอาคืนนะคะของขนมจีนนะคะ ที่มีโอ้โหคู่จิ้นนะคะเก้าเจนนะคะ ใครไม่จิ้นฉันจิ้นก่อนแล้วจ้า
คนแรกเลย
ชอบมาก น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ไว้กับทุกคนด้วยค่ะ สามารถรับชมกันได้เลยที่ทาง XOXO Entertainment ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ช่วยบอกเขาว่าฉันมาเอาของฉันคืน เมื่อไม่รักแล้วแค่อยากได้คืน และคงไม่โทษใคร เจ็บไปแล้วให้แล้วไปแล้วฉันรัก